โอ้บักกะแดงสุกแล้ว กะแดงสุกแล้ว มื้อนี้หนมๆเป็น creator มื้อนี้หนมเป็น creator
มีเป็นเพลง
โอ้เสียงเขียด
พื้นนั่น นี่ดำมานำเก็บขยะ โอ้นี่ก็ปรุงไว้ขนาดวะ อ่านยัง
โอ้อันนี้
อีดามาชมชวน อีดามาชมชวนดิพ่อ เย็ดเป็ด
โอ้คุณเดบักแตงเขาเป็นดอกแล้ว
พูดมากเป็นมากแล้ว
เป็นหมากแล้วบ่ โอ้เราสิบ่เป็นหมากพี่น้องโอ้ยอย่าพักขึ้นใส่โอ้
โอ้ปรุงไว้ดีได้พักกัน
พักอีหยังก่อน นมไผ่ออกมา
พักแป้นนะ
โอ้นกมาขี่ นกมาขี่ใส่อันนี้ ใส่หัวใส่สวนเขา
โอ้ยมันกระทักมา มองกล้วยขึ้นเพิ่นบ่ขึ้นเนาะหามึง นี่ มองกวนขึ้นน่ะ
โอ้หมาก็ดีก็ใหญ่ไปมันมีหัวแต่ก็เก็บมัน ใหญ่ละมือเดียวนึง
อันยัง
โอ้ผักอันนี้ จังเสียวไปยังไปเฮ็ดกินลืม คิดพอว่ามีผักใส่เนี่ย
ไม่ทำอะไร
โอ้ยนี่เธอก็บอกเอาคืนให้แล้วนี่
โอ้ยกับหัวจะขึ้นมากำลังสิเอาขึ้นนี่ละ
บักแตงเขากำลังเป็นหมากที่ น้ำยากับข้าวคุณด้วยกัน ไปยังไป
เขียบ
ไปตรงไปจ้า
ไปทั่วทีบทั่วแดนเขียบควร
โอ้ยตรงไปอีแม่ข่อย ใส่ผักแตง
ที่เห็นบ่ดาวเลียงๆที่ต้น
อ๋อ ไม่ใช่ว่าน้อย
แม่งยังบุต้องใช้แต้มมา เนี่ยเอาขั้นแมงกันขึ้นรถ คุณไปทั่วทีบรอนี่เคลียร์เทิงแม่ไปไว้เดียวคุณ
อืม
ขึ้นน้ำกันได้หรอมั้งขั้นกันขึ้นรถ อันตารางบ่พ่อ ปลูกที่บ่ อันที่เป็นเขี้ยบ่ฮะนะ
อันไหน
เรียกว่าเป็นเขี้ยเลยหมักแปบหมากยังไง
ก็เป็นแล้วเนาะ
เอาเหยียดไปเลย ไม่มีเคียร์ให้ขึ้นหรอก
โอ้ยอีแม่คอย
ดูกระจอบขึ้นจังเหยียบเหยียบมันก็เตียงครับ เราต้อง ฉีกปากมันออกให้มันได้กินน้ำหลายๆ
หนึ่ง หนึ่งหน้ากากหมูตีมาแล้วหมักตัวนี่
หนึ่งก็ได้ย่างก็ได้ให้เสียเสีย
หนึ่งดีกว่าเขาอยากกิน
อย่างหนึ่งกับหนึ่งตำจิ้มอีฟูด
เยี่ยมหมาที่ไปกินกับปลา
เลยย่างหูมันเห็นขนมจะหูละ
นี่มันอย่างให้เจ้าของซะ
โอ้โหว่ากันว่าเด็ดเอานั่นนี่ เจียวขึ้นจังไดล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว หาแนวอยาก
ขั้นกี่แม่นน้ำมันนี่ละ
โอ้หมาอันนี้ก็ได้เนาะ
ไปทั่วเทียบไปง้ำบอกขั้วกูได้บาทนี่ เป็นได้ล่ะ เอาว่าแค่ต้นหนึง
เด็ดย่อยออกบ่เด็ดยอดออกก็ได้
เด็ดเอาเด็ดเหรอ
เด็ดออกยาวๆเลย
เด็ดถิ่มเลยบ่
บ่เด็ดเก็บไว้ให้อุ้มแล้วเนาะ เด็ดยาวๆเลยก็ได้เดี๋ยวอุ้มสิเอาไปอ่อม
เชื่อ
อ่อมใส่ยอดบักพริกพอดี
มันมาพันอันนี้เธอ มันหลายดอกเด็ดทีเลย
เออก็เด็ดยาวๆเลย หาหมากอันนี้
มันมางำบักทั่วไอ้แล้วเนี่ย
โอ้โหบักเขือแบบ มาหาแม่
กูยัดเขาน้ำมันนี่ละเพื่อกูเดี๋ยวไปกลัวไว้ใจ
เด็ดออกเลยแหม
เอาแม่นซุ่มมันอันเฮียลงตารางนะ ปุ่นบักทั่วกูว่าเป็นหมากนอกต้น เอาเลย
พ่อเราบอก
ไอเดี๋ยวซุ่มมันอ่ะใช่เดี๋ยวมันซุ่ม
เอออ้อมปลาพอดีปลา
ปลาเอียงล่ะ
ปลาหน่อยที่ไอ้หนุ่มเอามา
อ๋อ
ใส่กับหยอดพริก
ซุปก็ขึ้นโอ้มัน ขึ้นมาแล้วมันผ่อนเอียงก่อนนี่
พอพักใส่
ถอดผักใส่มันโง่ลง
พี่ต้อย ผักอันนี้นี่ใช่ไหม
มันถึงเรียนตามอยู่
อิหยัง โอ้ยว่าสิเอายอดนั่นขึ้นมาปลูก โอ้ผักซี่นี่สิตายแล้วนี่ ผักซี่
มันโมโม่มากที่บ้านบ้านนี้
แต่ว่าหอมปอบนะงามคัก เพิ่นนั่นมาแล้วไปเพิ่นบ่ซื้อเพราะว่ากำละ3,000
ก็ขายดอก
กำน้อยๆขายอยู่
เออไปเคยวะ
อิหยัง
ผมใส่ไปเด็ดใบบักแตง ต้องไป เคี้ยวเป็นดอกแล้วต้น
เห็นไหม
ก็เป็นย่ำนี่ได้กินได้กินย่ำได้เลยสิ
อืม
อันยังอันยังใส่กล่องจ้ะ
มองมันห่วงนะคะ
มองเสียงมองบ่
อืม เอออยู่นั่นล่ะเดี๋ยวขอยลงไปปล่อย
มองอยู่สร้างอีก
มองไงมอง
แต่ก่อนนี่หูหู
ใส่เสียงเด้
ทุกเมื่อใส่เสียง
โอ้ยลง ไปดูซิน้อยทำอะไร
เสื้อถือไก่ไม่อายมันนะเธอ
กันไกลไม่ใช่
อันไก่อันอื่นบ่อยู่หันว่างอยู่ทางเราทางหันน่ะมันมีอันไก่มันบ่เข้ามา
ลมเนี่ยไปไซเดอร์อยู่นี่
โอ้เบื่อถุงมือไม่ใช่
ทำไมหิวข้าวโอ้เดี๋ยวนี้
<laughs>
เฮ็ดหยังบัดนี้
เรียนเบิดมือว่าเป็นหยังเจ้
เออ พ่อมันกันกับยามเล่นไพ่นี่ล่ะเขาบ่กิน
ของน้ำซ้ำปลาบ่อยาก
อีหลีเด้ คันว่าได้เล่นไพ่นี่โอ้
คักหลายจี
เบิดมื้อก็เบิดมื้อละยายน้อยมาเอิ้นไปกินข้าวบ่ไป จ่อยกับหมอง <laughs> ยายน้อยมานำไปกินข้าว กินแต่ตำบักหุ่งแล้วก็แล้วไปทีนี้ อุ๊ยเสียงนกตีกันหนม โอ้ยเดี๋ยวมันสิ หากมันสิขึ้นแล้วนี่
เตียนถุงออกจากมันเนี่ย
ก็ตีแล้วนะ ตีหลายไปสิน้ำท่วมปอดตายซะละผัก โอ้ผักกะเพราก็งาม จักสิเฮ็ดหยังกิน
เห็น
เอาไปนึ่งใส่หูหมูบ่
อะไร
กะเพรา โอ้ย หอม ของเกลือเป็นดอกแล้วไปย่างไปเบิ่งหน่อย เอาบ่ว่ามันสิเป็นดอกแล้วบ่นี่น้อย
อะไร
ข้าวโพด
ผมว่ามันที่เป็นดอกแล้ว
เนี่ยมันก็เป็นหม้องนี้มันก็เป็นจั่ง
ถ้ามันปุ้งๆนะมันที่เป็นดอก
นี่ไหม
ไหน
นี่มันก็เป็นซ้อนๆแบบว่า
แล้วก็ มันปุ้งๆมันที่เป็นดอก มันที่เป็นหมากมันที่เป็นดอก
เออมันสิ
เหมือนว่าเธอนกหยาว่ามันหักมันขึ้นน้ำหมดต้นนั้น
เก็บเอาก่อนพี่น้อ
ไป อู้ดินเธอสิยุบอีกตัวนี้
อืม
เลี้ยวค่ะเลี้ยวค่ะโอ้ย เลี้ยวค่ะ คุณหญิง โอ้ยยังบอกเลี้ยวแฮงบ่เลี้ยวเนาะอีหนุ่มนี่จะมันบอกยากจัง บอกซ้ายไปขวาบอกขวาไปซ้ายเออ มา นั่งลงค่ะหน่อย
อีหยัง
หันมาเบิ่งหน่อยนี่ดูหันมาเบิ่งหน่อยหดน้ำดู
น้อม
หันมาทางพี่
น้อมโกโก้อันยัง หาคลิปอะไร โดย น้อม น้องโกโก้ โกโก้ น้องโกโก้ เขาบอกแค่เล่นซุกกับตัวหัน
อืม
ก็สันมันก็ต้องเลี้ยงดอกข้าวโพดอันนี้เธอ
อืม
ต้นมันก็ข้าวโพดอันนี้นะ
ไม่เป็นไร
อันนั้นที่ไหนมันก็สีเหลืองๆกัน อันนี้มันเขียวเขียวแล้วต้นใหญ่ไหม
อืม โอ้เขียวกันใหญ่ครับลูก
โอ้ยอันนั้นเธอบ้านลูกหญ้าจังเทีย
เอาเลย
เอ้ยมันเฮ้ยคือมาตัดหญ้าดอกเธอจังมาลกเลย
ต้องไปดีสงสัยต้องไปเล่นหิน
ยังไง
อืมหิว
ต้องบ้านไหมไป
ฮะ
ต้องบ้านไหม
ไปไป
ถ้ามันเหี่ยวนะ
มันโอ้มันเที่ยวแล้วขึ้นมา